กันพอดี วี สอง ได้ วี สี่ วี สี่ ได้ วี สอง เพราะจริงๆแล้ว
ใครมาก
เพราะจริงๆแล้วเขาสองคนนี้ต้องดูแลกันเท่านั้น
พี่ออฟเป็นทาสหนูอย่างเดียวเลยนะพอพี่ออฟไม่ได้ให้หนูแล้วหนูเป็นนายไม่ออฟน่าสงสารว่ะ
วี ห้า
ไม่รู้บอกใครหรอก
ใครทายว่า วี ห้า เป็น buddy ของตัวเอง
ต้องมาทำตัวเหลี่ยม
ไม่มีครับเพราะฉะนั้น buddy ของ วี ห้า คือ วี แปด
แม็กเดาว่านิวตี้
เนียนมากเลย
ลายมือพี่ชายหนูเรียน
ใครที่หรอ
ต่อไป วี หก
วี สาม
วี หก ก็เป็น อีกคู่หนึ่งที่จับได้ซึ่งกันและกัน
อุ้ยเราถูก
คุณแจตอบถูก
เป็นสองคนเนาะ เขียนมาอ๋อหนูว่าบอกพี่ออฟให้พี่ออฟเขียนให้เพราะหนูรู้แล้วว่าพี่ชายรู้รู้ลายมือหนู
ต่อไป วี แปด ใครทายว่า วี แปด คือ buddy ของตน
เจอีกค่ะอร่อยไหม เออเจอีกเจอีกเขาวีแปด
วี แปด จะต้องดูแล วี หนึ่ง ครับ เพราะฉะนั้นอีกทายถูก
ดูแลทุกคนเลย
ไอตอบถูก
ทำไมไอเขียนงงเหรอ
ต่อไป
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
เออ
ต่อไป วี เก้า ใครทายว่า วี เก้า ดูแลตัวเองบ้าง
เนี่ยแหละผม
วี เก้า ก็ทำหน้าที่ดูแล วี ห้า ครับ
ใช่เปล่า
ที่ทายถูก
พี่น่ารัก
ถ้าจับมันไม่
ไปน่ารักเมื่อกี้ยังโดนเลย
โอ้โห
หล่อเสีย
ใครทายว่า วี สิบ ดูแลตัวเองครับ ไม่มี
อ๋อพี่ออฟพี่ออฟทายว่าหนูเป็นดูแล
อ๋องั้นก็ผิดเพราะว่าจริงๆแล้ว วี สิบ ต้องดูแล วี เก้า ครับ อุ้ยกระเด็นกระเด็น
เจ๊เนียนปะ
อีกแล้วอ่ะ
เออเจ๊เนียนปะ
มาด้วยกันคนเดียวดูแลตัวเองแล้วกันนะ
แต่ว่า
ใครจะรู้อ่ะ
วีสองรู้สึกดูแลหลายคนมากเลย
โอ้ยเขาเขางงอ่ะ
เขาดูแลเจ๊ขอโทษอีกแล้วเหรอ
คนสาม
เขาไม่ได้ให้ของแต่เขาฝากได้ได้ปะ
ไม่ พูดได้เขารู้สึกว่าเก็บก็มาเก็บด้วย
เพราะฉะนั้นคุณแจตอนจะมีชาติเป็นพี่ซานิ
เอ้ยหนูตอบถูกค่ะ
ใช่ไงหนูมีชาติไงหนูได้ชาติ
ใจพี่ได้ไง
แล้วก็ใครอีกคนนะ
พี่แอน
พี่แอนที่มาถ่ายว่าหนู
ค่ะหนูเป็นท่าสองคน
ท่าเจ๊เอง
อุ้ยหนูใช้
ท่าพี่แอนใช่ไหมคะ
เรามีท่าสองคน
สู้เราได้เปล่าท่าสองคนสู้เราได้เปล่า
หล่อเข้าช่วยดีไข่
พี่ทายว่าพี่แค่อีทายว่ามีแปดแล้วก็ทายถูกใช่ปะ
จริงเหรอ
เข้าไหม
ตกลงคนไทยถูกมีกุญแจซอนมีทีมีอีก
หนู มีนิวตี้ด้วย
นิวตี้เออ
เราเข้าใจความรู้สึก
โอเคหนูไม่งงแล้วค่ะหนูโอเค
หนูเปรียบเสมือนมีสี่คน
ที่จะงงอยู่แล้ว
หนูโอเคหนูเปรียบเสมือนมีสี่คน
ตอนนี้หนูรู้สึกหมั่นไส้นิวตี้มากมันทำทุกอย่างแบบว่า เหมือนเหมือนตัวมันเป็น buddy อ่ะ
ที่แท้อ๋อทำแทนซอนเหรอ
ตีเนียนโอ้ตีเนียนตลอดเลย
เขากิน
คุณครูเลยวันแรกอ่ะหนูเอาดอกไม้กับเอากับนมแล้วก็
เปิดใจ กินนมหมดยัง
แล้วก็แล้วให้พี่ซานีไงคะ
อ่า
แล้วเนี่ยหนูก็แบบพี่ซานีบอกว่าใครอยู่เนี่ยแล้วก็
เราทำไมต้องเราหนู
บอกพี่อีแกแล้วหนู
ขึ้นไปหนูกำลังสวดมนต์น้องอยู่ด้วยหนูบอก
อืม
buddy เอานี่นะนะนาดานะดูดอกไม้ตรงนี้ไป
เอาดอกไม้กับโต๊ะกินข้าว
แล้วหนูว่าอย่างนี้แล้วคุณครูหนูก็นะโมตัสสะภะคะวะโตแล้วหนูขำอ่ะแต่คือหนูไม่ให้เขาพี่เขารู้ไง
เออ
แล้วแบบพี่บอกว่าแล้วแล้วพี่อีกบอกว่า
กลัวจับได้
อย่าประมาทว่าเป็นผู้ชายหนูก็รีบขำเลย
รู้ว่าทำไมเราถึง เราเรา พวกวันนั้นเดินเดินไปในห้องน้ำก็บอกว่า
สำเร็จสำเร็จ
แหละเย้
ฝาก
คือตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันดีดีหนูเป็นแบบว่าเออ
น้องหายได้สองรอบเลยเนาะ โอ้ใช่หนูทาย
ใช่
ดีนะอะไรอย่างนี้แต่
พี่ทีแล้วก็พี่ซัน
เออ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่
แปลว่ามันเป็นที่มีหลักการในชีวิตมาก
คือตอนนั้นที่เดินมา
แล้วคือเดินไปได้ยินเสียงแบบ
เดาแม่นอ่ะ แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นซานิ
อ้าวเสร็จเลย
ไม่ทราบอยู่ดีมันก็คิดว่าพี่ซานีเนี่ยค่ะไม่ได้คิดว่าคน
อืม
ที่ไหนเราเสือบอกออกมาสน
อื่นเลยอะ
และอีกรู้ได้ไงว่าเป็นแม็ก
เราเราเราต้องก็ต้องรู้
คือตัวหนังสือที่เขาเขียนให้ตัวหนังสือพี่แม็กเลย
ไม่ที่หนูอยากให้พี่
คือเขาพยายามตั้งใจเขียนมากเลยหนูก็
ดูแลที่จะอ้วนคือ ดูแลขุนทุกวัน
หนูรู้ว่าตัวหนังสือเขา
ทำไมที่ปาด่าจ้า
อืม
แล้วเมื่อวานอะคุณครูพี่เมื่อเมื่อวานเขา
รู้เหรอ แล้ว
แล้วเราก็รู้ว่าเป็นแม็กมาตั้งนานแล้วเพราะว่า
แล้วตอนแรกแซนด์วิชอะกินปะ
แม็กอะมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
นมแล้วก็
แล้วของนั้นอะก็มีของอีกคนเดียวเราก็เลย
เรียวกับแค่ปู
เอา
ชัวร์
แล้วเมื่อวานนะคะคุณครูหนูให้หนูอะอยากเขียนอยาก
ครับ
เขียนพี่ซันให้พี่ซันเนี่ยแต่หนูว่ารู้ว่าพี่ซันนี่รู้ลายมือหนูก็เลยให้พี่ออฟเขียนให้
อืม
แล้วเราก็จำได้เป็นลายมือ
แล้วเรากัน
กูละ
พี่ออฟ
แล้วใครก็ใช้แต่ออฟตลอดเลยเราก็แบบ
อะไรลูก
คงไม่ใช่ออฟแล้วแหละ
แล้วหนูรู้ได้ไงว่าเป็นพี่เขา
พี่ออฟอ่ะเขาหาว่าหนูไม่ดูแลเขาแล้วอ่ะหนูก็เลยต้องพิจารณาตัวเองได้แล้วนะ
ดูแลอย่างดีเลยอ่ะ
หนูก็เลยเอาแบรนด์ให้เขาเลยนะแล้วก็เอานมเนี่ยเขียนว่าวีสองก็เอาอะไรลองตอนนั้นกินบ้างกินหมดป่ะเอาลงไปน้ำมาใหม่ดูแลไม่ดีใช่ไหมเอาไปเลย
แล้วรู้ได้ไงอ่ะว่าเขาดูแลหนู
คือเมื่อเช้ามาถึงแบบกับข้าว